เพราะว่า
อ่าเขาพูดได้เลย
อ่า
พี่พี่พี่บอกพี่เป็นอะไรนะความดันปะ
อ่าความดันใช่มีมี
แล้วก็สายตาค่ะ
สายตา
สายตา
สายตาความดันหัวใจ
แล้ว
โอ้เป็นไหม
ปอด
โอ้โห
อ่าไต
โอ้เป็นเยอะอะ
แล้วก็แพ้ภูมิตัวเอง
อ้าว
โรค
ห้าโรค
มาหลายโรคมา
สี่ห้า
เหรอห้าโรค
ห้าโรค
ค่ะ
อ่า
โอ้โห
ห้าโรค
แล้วพี่ดื่มมานานยังคะเนี่ย
แต่
ใช่
ดื่มมานานยัง
อ่าดื่มมา
ถึงเดือนยัง
สองสองเดือนแล้วค่ะ
โอ้สองเดือนแล้วเหรอโ
น่
ค่ะ
อ้ถือว่าแล้วผลลัพธ์เป็นไงครับพี่
าจะสองเดือน
สายตา
ผลลัพธ์ก็
คือปกติกินยาหมออยู่
มันอ่าปกติใช่ผลลัพธ์ตัวมันก็สายตาเริ่มดีขึ้น
อ๋อสายตาดีขึ้น
ครับแล้วก็
ความดัน
ความดันก็ลดลง
ความดันลด
ครับแล้วก็หัวใจก็น่าน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าเวลาเราเดินขึ้นลงบันไดสูงๆอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะสังเกตได้ตัวเองเนาะ
มันจะจะไม่ไม่เหนื่อย
อ๋อ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะค่ะ
และอาการวูบที่เราเคยวูบบ่อยๆ
โอ้
ก็ไม่ค่อยมี
ต้องบอกอายุด้วย บอกอายุด้วยอายุอายุ
อ่าตอนนี้ก็ หกสิบหก
ว่าหกสิบหกนะทุกคนหกสิบหกโอ้โห
อายุหกสิบหกแล้ว อ่า
เรียกว่าตอนนี้คือขับรถได้ฉลุยเลย
ขับรถได้ไม่เมื่อยไม่ปวดทุกที
โอ้
ขับแค่วันเดียวแค่เช้าถึงเย็นเนี่ยแท็กซี่เนี่ยมันจะเวลาลงจากรถมันจะปวดหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
และขาเนี่ยมันก็จะหัวเข่านี่ก็จะพอจะยืดออกได้มันก็มันก็เจ็บ
โอ้
เขา
อ่า
ขับรถเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใส่แว่น เมื่อก่อนเขาจะใส่แว่น
อ่าเมื่อก่อนที่ขับรถนี่ต้องใส่แว่น
ค่ะ
โอ้ ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่น
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่
โอ้
มองเห็นอ่านหนังสือตัวเล็กๆเนี่ยได้
นี่นี่นี่แค่สองเดือนเองนะทุกคนนี่แค่สองเดือนเองนะ
ครับแค่สองเดือน
เพราะฉะนั้นก็คือเราเราก็กินต่อเนื่องค่ะทีนี้เนาะ ถึงแม้ว่าความดันหรืออะไรเราจะลดลงแล้วเนาะ เราก็